ให้ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะผ้าขนหนูแก้อาการไหล่ติดเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ใส่เข้าส่งแขนขึ้นประนมสูงรวบศอกที่ติดกันลดมือประนมถึงกลางหน้าอกค่ะ จากนั้นหยิบผ้าขนหนูที่เราเตรียมไว้นะคะ พับตามความยาวของผ้านะคะ จากนั้นกำผ้าไว้ค่ะ หายใจเข้ายืดแขนส่งขึ้นด้านบน พยายามดึงผ้าให้ตึงนะคะออกแรง active แขนนะคะหายใจออกดึงแขนหุบศอกเข้าหาลำตัวค่ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกดึงแขนลงมา แล้วบิดอกไปทางด้านขวาค่ะบิดไปทั้งหมดเลยนะคะบิดไปทั้งแผ่นหลังนะคะหายใจเข้ากลับมาตรงกลางส่งแขนขึ้นหายใจออกลดแขนลงบิดไปทางซ้ายค่ะ ท่านี้ถ้าใครไหล่ติดยากแล้วนะแต่พยายามทำนะคะอาการจะดีขึ้นนะคะส่งแขนขึ้นค่ะหายใจออกลดแขนหนีบศอกบิดตัวไปทางขวา หายใจเข้ากลับมาตรงกลางดึงขึ้นค่ะ หายใจออกลดลงบิดซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะยืดแขนค่ะ จากตรงนี้หายใจออกลดแขนมาทางด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นพยายามดึงแขนให้เลยใบหูนะคะจะรู้สึกตึงๆที่รักแร้และหัวไหล่นะคะหายใจออกลดลง หายใจเข้าวาดแขนขึ้นให้เลยหูไปนะคะทำสลับกันหายใจออก ลง ยังคง active กลางลำตัวนะคะทีนี้เราจะลองดูว่าเราดึงไปได้ไกลแค่ไหนไปให้ไกลที่สุดเลยพยายามไกลให้มัน ตรงเนาะหายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ เดี๋ยวจะหันให้ดูด้านข้างนะคะ หายใจเข้าส่งแขนขึ้น ปึ๊บ แล้วเบ้าแขนเบาๆดึงไปด้านหลังให้สุดเท่าที่ไหวนะคะหลายคนที่ความยืดหยุ่นดีอาจจะหมุนไปถึง360องศาเลยแต่ถ้าเราถึงไม่เป็นไรนะคะเราตึงแค่ไหนอยู่แค่นั้นนะคะถ้าแมวนะท้องเก็บไม่แอนหลังนะคะเบาเบาๆรับรู้ถึงการยืดช่วงหัวไหล่รักแร้ หายใจออกค่อยๆคลายลงด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าส่งแขนขึ้นด้านบนค่ะ ทีนี้เราจะดึงมือสลับกันนะคะแขนขวาดึงลงด้านหลังค่ะ ดึงขวากลับค่ะ ลดแขนขวาลงแขนซ้ายดันต้านไว้ ทำสัก5 รอบค่ะดึงขวาลง หายใจเข้ายก หายใจออกดึงขวา4หายใจเข้ายกหายใจออกดึง5ท่านี้ใครไหล่ติดเป็นท่าพื้นฐานที่ต้องฝึกเลยนะคะหายใจเข้ากลับมาค่ะทีนี้เปลี่ยนข้างเป็นข้างซ้ายค่ะดึงแขนซ้ายลง แขนสั่นๆหน่อยนะจ๊ะหายใจเข้าดึงกลับมาค่ะ2ดึงซ้ายลง3ดึงซ้ายลง4ดึงซ้ายลง5 จากนั้นประกบเท้าเข่าแยกเอาผ้าคล้องคอไว้ก่อนมือประสานหลวมๆไว้ที่ฝ่าเท้าค่ะแล้วขยับเท้าขึ้นลงขึ้นลงวอร์มข้อต่อสะโพกกันนิดหน่อยเนาะ หายใจสบายๆตลอดเวลานะคะดึงไหล่หางหู หายใจเข้า หายใจออกช้าๆ จากนั้นกางขาออกทั้งสองข้างนะคะให้ส้นเท้าอยู่ตรงขอบแมทพอดีนะคะขาเป็นรูปตัววีนะคะและกระดกปลายเท้าขึ้นมาพยายามนั่งให้เต็มกระดูกรองนั่งนะคะจัดปรับท่านั่งก่อนได้นะคะจากนั้นเอามือจับผ้าหายใจเข้ายืดแขนยืดกลับขึ้นมาค่ะดึงผ้าให้ตึงเหมือนเดิมกระดกปลายเท้าไว้นะคะหายใจเข้าขมวดหน้าท้องเก็บยืดอยากยืดหลังให้ยาวค่ะลดตัวไปทางด้านซ้ายเหมือนเราดึงมือซ้ายไปหาเท้าซ้ายนะคะหายใจออกคว่ำอกลงลดมือขวาแล้วค่อยๆวาดแขนผ่านหน้าโน้มไปทางด้านขวา แล้วเปิดอกส่งแขนซ้ายขึ้น reverse กลับกันนะคะหายใจออกคว่ำตัวลงวาดแขนส่งไปทางด้านซ้าย หายใจเข้าเปิดอกแขนขวายืดขึ้นด้านบน หายใจออกคว่ำตัว ลากลำตัวลงไปหาพื้น หายใจเข้า ใครที่ตึงมากลงไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะอยู่แค่ไหนแค่นั้นนะคะขอสัก5 รอบ เราไม่โก่งหลังนะคะ พับตัวลงไปด้านหน้าเท่าที่ไหวแล้วโน้มตัวไปทางด้านซ้ายเปิดอกขวาขึ้น หายใจออก สลับกันช้าๆตามลมหายใจ ขออีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจออกพับตัวลงมามือขวาไปหาเท้าขวาแล้วเปิดอกยกแขนซ้ายขึ้นสายตามองขึ้นด้านบน หายใจเข้ายกลำตัวตั้งตรงกลับมา หายใจออกเลื่อนเท้ามาประกบอีกหนึ่งครั้งค่ะ butterfly อีกครั้งค่ะหายใจสบายๆทีนี้ขยับเข่าให้ติดกับศอกเลยนะคะ แล้วพับเข่าเข้าหากันนะคะกอดเข่าที่อกตั้งตรง ตรง หนึ่งยกลำตัวกลับขึ้นมาเป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าจะชอบคลิปในวันนี้นะคะลองฝึกกันดูนะคะใช้ผ้าขนหนูง่ายๆอุปกรณ์ที่เราหาได้ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเนาะเอามาช่วยต่อแขนในการฝึกท่าจะได้ง่ายขึ้นนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วมาเจอกันใหม่คลิปค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย